สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิง SV League 2025 ซึ่งแมตช์การแข่งขันเริ่มต้นวันนี้ครับซึ่งวอลเลย์บอลหญิง เวียดนามเจอกับอินโดนีเซียผลการแข่งขันก็วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามสามารถเอาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอินโดนีเซียไปได้แบบขาดลอย 3-0 เซตสกอร์ 25-11 25-11 25-22 นะครับถือว่าชนะขาดลอยพอสมควรเพราะว่าแต้มห่างมากเลยนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานของเวียดนามตอนนี้กำลังมาแรงครับทีนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเจอกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติฟิลิปปินส์แมตช์การแข่งขันล่าสุดจบไปมันหมาดเลยนะครับผลการแข่งขันก็วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ 3-1 เซตครับก็ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสำหรับฟอร์มการเล่นของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็ถือว่าดีระดับหนึ่งแต่ว่ายังดูแล้วเนี่ยมีข้อผิดพลาดอยู่นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับทางด้านวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติฟิลิปปินส์วันนี้โอ้โหเหนียวสุดๆครับเล่นดีมากๆเลยแอดมินดูทรงแล้วนะครับฟิลิปปินส์ถือว่าปีนี้นะครับเตรียมทีมมาดีผู้เล่นถือว่าค่อนข้างมีแท็กติกการเล่นที่ดีขึ้นครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยระบบทีมการเล่นนะครับในเรื่องของการปรับแก้เกมกับทีมชาติไทยของเราถือว่าเขาทำได้เป็นอย่างดีนะครับเกือบทำให้เรานะฮะค่อนข้างลำบากในการเล่นเหมือนกันเพราะว่าในแต่ละเซตเนี่ยนะครับกว่าจะชนะเอาฟิลิปปินส์ได้เนี่ยโอ้โหกว่าจะเอาลงได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ โดยช่วงของเซตแรกครับฟิลิปปินส์นำไปก่อนซึ่งฟิลิปปินส์เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ด้วยสกอร์ 17-25 ซึ่งในเซตแรกนะครับเราอาจจะยังไม่ได้ส่งตัวเก่าลงไปอย่างเช่นพิมพิยานะครับอย่างเช่นทางด้าน กัปตันทีมนะครับก็คือ ทางด้านเพียวอัชรพรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับทีนี้เนี่ยนะครับก็ สำหรับผู้เล่นที่ส่งลงสนามแรกเนี่ยนะครับก็เป็นทางด้านศศิภาพรอย่างเงี้ยนะครับมีธนชามีวริศลาก็ถือว่าเป็นน้องๆสายเลือดใหม่นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ยืนเป็นตัวหลักมาตั้งแต่ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ลงถึงขั้นว่ายืนนานอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าแมตช์การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยให้ลงสนามเป็นครั้งแรกถามว่าทำได้ดีไหมก็ได้ดีระดับหนึ่งนะแต่ว่าเราก็ สู้กับทางด้านฟิลิปปินส์เนี่ยถือว่าค่อนข้างเจอข้อผิดพลาดหลายอย่างเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้นะครับในช่วงของเซตที่2เนี่ยนะครับไทยเราก็สามารถกู้สถานการณ์กลับคืนมาได้โอ้โหสูสีกันมากๆนะครับโดยที่ฟิลิปปินส์นำไปก่อน 1-0 เซตในเซตที่2นี้นะครับเราปรับแก้กันขึ้นมาได้ครับในช่วงของกลางเซตเนี่ยเรานำค่อนข้างขาดเหมือนกันแต่ว่าฟิลิปปินส์นะครับก็ตีมานะแล้วก็มาช่วงของการเสมอแล้วก็ดิวนะสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นทางด้านไทยเราครับค่อนข้างที่จะเหนือกว่า หรือว่าทำได้ดีกว่าแม่นยำกว่านะครับก็เอาชนะไปได้ในช่วงของท้ายเซตนะครับด้วยสกอร์ 26-24 เสมอกัน 1-1 เซตนะครับมาเจอกันในเซตที่3ในเซตที่3นี้นะต้องบอกว่าสาวไทยเราฟอร์มการเล่นก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบทีมอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าโอเคขึ้นส่วนทางด้านเกมรุกของฟิลิปปินส์นะฮะค่อนข้างที่จะเปิดเกมรุกยากลำบากเหมือนกันเพราะว่าไทยเราค่อนข้างจะบล็อกได้ดีครับแต่ว่าสำหรับเกมรุกของไทยเราแอดมินดูแล้วนะครับรุกค่อนข้างดีนะแต่ว่าฟิลิปปินส์เหนียวเหลือเกินนะไม่ว่าจะเป็นตัวรับอิสระของเขานะหรือว่าตัวผู้เล่นเองนะครับฟิลิปปินส์วันนี้โอ้โหมาเหนียวจริงนะขุดได้แทบทุกลูกเลยเท่าที่แอดมินดูนะครับเกมรุกของเราค่อนข้างลำบากเลยแต่สุดท้ายแล้วนะครับวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรายังโชว์ฟอร์มความแข็งแกร่งได้ดีกว่าแล้วก็แม่นยำกว่าก็ชนะไปได้ในเซตที่3ด้วยสกอร์ 25-20 ขึ้นนำเป็น 2-1 เซตแล้วก็มาเจอกันในช่วงของเซตที่4ครับสำหรับในเซตที่4นี้ต้องบอกว่าใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะฮะเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ยอมง่ายๆจริงๆถึงคะแนนเรานะครับจะค่อนข้างห่างก็ตามในช่วงของปลายเซตนะแต่ว่าฟิลิปปินส์ตั้งแต่ต้นเซตมาเนี่ยนะครับเขาพยายามที่จะปรับรูปแบบการเล่นแล้วก็พยายามที่จะทำแต้มกับทีมชาติไทยให้ได้นะครับแต่ว่าทีมชาติไทยเราก็ไม่ยอมเหมือนกันโค้ชออนะก็มีการขอเวลานอกบ่อยครั้งเพื่อปรับแก้เกมปรับกันไปปรับกันมานะครับต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับเป็นทางด้านวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราโชว์ความแม่นยำได้ดีกว่านะฮะแล้วก็ในเรื่องของแท็กติกการเล่นแอดมินดูแล้วโอเคกว่าสำหรับในเรื่องของความเหนียวแอดมินมองว่า2ทีมนี้เหนียวเหมือนกันทั้งคู่และที่สำคัญฟิลิปปินส์เหนียวกว่าปีที่มันผ่านมาที่ได้ดูฟอร์มนะสุดท้ายแล้วเป็นทีมชาติไทยของเราเอาชนะไปได้ครับด้วยสกอร์ 25-20 สรุปแล้ววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 17-25 26-24 25-20 แล้วก็ 25-20 เก็บชัยชนะครั้งนี้เป็นแมตช์แรกของซีวีลีก 2025 สนามที่ 1 เลกที่ 1 นะครับเพราะว่าเป็นแมตช์ที่ 1 ด้วยก็เก็บไป 3 คะแนนซึ่งตอนนี้นะครับเวียดนามก็ได้ 3 คะแนนเช่นเดียวกันแต่ว่าเวียดนามจะรั้งอันดับ 1 ของตารางนะเพราะว่าสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเสียเซตให้กับฟิลิปปินส์ไป 1 เซตนั่นเองก็มาติดตามชมเชียร์กันใหม่ครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2025 ซึ่งเป็นการแข่งขันของ4ชาติอาเซียนของเราก็คือไทยฟิลิปปินส์เวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียครับ